โอ้ what the fuck
อีก้ามึงไอ้เหี้ย
<laughs> เปิดเสียงไงวะกูจะด่ามัน ไมโครโฟนอะไรวะไมโครโฟนไมโครโฟน ไม่ E เหรอ Q เหรอวะ Q เหรอ พูดตูตอกไอเด็กเฮีย เฮ้ยพูดได้พูดได้พูดได้ ไอเด็กเฮีย อะไรอ่ะเขาเล่นอะไรอ่ะ ทำไม ยังไง โอ้ย คืออะไรวะ คืออะไรวะคืออะไรวะคืออะไรวะ คืออะไรอ่ะคืออะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ เฮ้ยไม่ต้องปาหิมะให้ตายเว้ยกูช่วยเพื่อนกูช่วยมึงอยู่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  ฆ่ามัน เฮ้ยใครฆ่าเพื่อนกู เฮ้ย เกมมันน่าเล่นอยู่อ้าว อ้าว อ้าว กูรอดกูรอด เพื่อนอยู่ไหนเพื่อนอยู่ไหนเพื่อน กูล้างแค้นให้เดี๋ยวกูล้างแค้นให้เพื่อน ไว้ใจกูเลยเดี๋ยวกูเอาเงินไปฝาก จังหวะนี้ยังไง จังหวะนี้ยังไง ยังไหวยังไหว ยังไหวกูต้องรีบกระโดด ไม่ต้อง ใจกูเลยเดี๋ยวกูเอาเงินไปฝากใจกูเลยเดี๋ยวกูเอาเงินไปฝาก กระโดดที่อะไรโคตรไกลเลยนี่กูแตก กูฆ่าตัวตาย อ้าว เพื่อนบอกว่าเพื่อน ไอ้ที่นี่มัน pro player เฮ้ยเราต้องได้ตังค์สักตาดิโอ้โห